สวัสดีทุกคน คุณอยู่ในช่องของวอดอวูดดี้ดีแต่เที่ยวนะฮะ คลิปนี้วอดอจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองควิเบก ประเทศแคนาดานะฮะ ซึ่งวูดดี้จะบินจากเมืองชิคาโกสหรัฐอเมริกานะฮะ ไปควิเบก ก็จะใช้เวลาบินประมาณ 2 ชั่วโมง และก็ทริปนี้นะฮะจะเป็นทริปที่วอดอจะเที่ยวแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นทุกคน และเขาบอกว่าควิเบกนะฮะเป็นเมืองที่มีความเป็น French หรือความเป็นฝรั่งเศสมากๆนะ แม้กระทั่งภาษาราชการเป็นภาษาฝรั่งเศสนะทุกคน เมืองนี้จะสวยขนาดไหน สถาปัตยกรรมอาหารผู้คนความเป็นอยู่จะเป็นยังไง ตามวู้ดดี้ดีแต่เที่ยวมาเลยจ้า Let's go to Canada.
Let's go to Quebec.
To offer free movies and TV shows.
Bonjour, comment ça va?
Ça va bien.
Bienvenue à
À Quebec, Canada.
Québec. ตอนนี้เราถึงกันที่ควิเบก airport แล้วนะทุกคน คือสนามบินรกร้างมากเลย รู้สึกว่างเปล่าเหงาๆนะฮะทุกคน รู้สึกของสนามบินนี้นะฮะ เหมือนเราอยู่ยุโรปมากเลยนะฮะ แล้วคนก็ไม่ได้
Bonjour. Comment ça va?
และคนก็ไม่ได้เยอะวุ่นวายเหมือนโอแฮร์เลยนะฮะทุกคน
We are in the French side of this country, so let's see.
ทริปนี้นะฮะก็จะเป็นการเดินทางแบบประหยัดนะทุกคน เราก็จะนั่งรถบัสนะฮะเข้าตัวเมืองควิเบกกันนะฮะ ซึ่งรถบัสสะอาดมากนะ แล้วก็ค่ารถบัสเนี่ย3เหรียญกับ 75 แคนาดาดอลลาร์นะฮะ คือทุกอย่างเป็นภาษาฝรั่งเศสจริงจังมาก เราก็นั่งรถเมล์สายที่2นะฮะเข้าตัวเมืองควิเบกซิตี้ทุกคนสู้ชีวิตมากเลย เรานั่ง Uber เนี่ยทริปจากสนามบินไปโรงแรมเนี่ยก็จะประมาณ 35 เหรียญนะ ซึ่งนั่งรถบัสเนี่ยก็แค่คนละ3เหรียญ75 แคนาดาเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนถึงเมืองควิเบกแล้วนะคะทุกคน คือเมืองน่ารักมาก คงต้องใช้คำว่าน่ารักเปลืองๆแน่ๆเลยอะ There you go, here's the room.
Like waking up with this view.
Oh my god.
Love it.
ห้องเล็กมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ อยู่ใจกลาง downtown หรือว่า Old Town คิวเบกซิตี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดีลที่ดีมาก เพราะว่าคืนละ100เหรียญกว่าๆนะฮะ ไม่เกินนั้น โรงแรมน่ารักมากๆ เราก็ขึ้นมาดู fire pit ของเขานะฮะ บอกว่า สามารถที่จะมาเล่นหรือว่า entertain ตรงนี้ได้นะทุกคน และก็ และโรงแรมที่แบบว่ามีชื่อเสียงของเมืองนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้จ้าตะเดน
Fire pit. Feel like you're in Europe.
ทุกคนเราก็มาอยู่กันที่คิวเบกซิตี้แล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นย่านเมืองเก่าคิวเบกซิตี้ทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ4โมงเย็นแล้วนะฮะทุกคน คนมาเดินเล่นกันนะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆเลยนะฮะบูดี้ไม่รู้จะใช้คำว่าน่ารักเปลืองขนาดไหนนะ แต่ตอนนี้นี่เราให้มาดูกันว่าข้างหลังเรานะฮะเป็นน้ำพุ แล้วก็มีโรงแรมแฟร์มอนต์ ชันโท ชันทัว สักอย่างใกล้กับโรงแรมแฟร์มอนต์ชันโทแฟนทูเนกนะฮะ ก็เป็นโรงแรมที่ เด่นสง่าใจกลางเมืองควิเบกเลยนะฮะ ไปทางไหนก็จะเห็นโรงแรมตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากทุกคนเขาบอกว่ามันเป็น เหมือนปราสาทราชวังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการเดินทางโดยรถไฟ จ้ะ ทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็5โมงแล้วนะฮะทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะ แล้วบรรยากาศรอบๆโรงแรมแฟร์มอนต์นะฮะ คือ งดงามมากเลยทุกคนคือเขาบอกว่ามันก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะขยายการรถไฟและก็การท่องเที่ยวนะฮะ ซึ่งโรงแรมนี้ตอนนี้ก็เป็น site ที่ใครมาเมืองควิเบกเนี่ยต้องมาเช็คอินนะทุกคน และอย่างที่บอก เมืองควิเบกนี้นะฮะใช้ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการเลยนะฮะ แล้วก็ คือทุกอย่างขึ้นรถเมล์มาป้ายบอกทางทุกอย่างก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็มีอังกฤษเล็กนิดเดียวบางทีแทบจะไม่เห็นเลยทุกคน
เมืองควิเบกซิตี้ของประเทศแคนาดาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปีค.ศ. 1985 โดยมีสถานะเป็น Historic District of Old Quebec หรือย่านประวัติศาสตร์ของเมืองเก่าควิเบกนั่นเอง และทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คืออนุสรณ์สถานขององค์กรยูเนสโกนั่นเอง
ความรู้สึกของเมืองนี้นะฮะ เราเหมือนมาเที่ยวยุโรป โดยที่เราไม่ได้ออกจากทวีปอเมริกาเหนือเลยนะฮะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นวิวของ แม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์นะฮะ ถ้าเราจำไม่ผิดเลยนะฮะ โห ดูแบบกว้างใหญ่อลังการมาก อันนี้มี กระเช้าลงไปด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนนี้นะทุกคน คือคนออกมาแบบว่า ชิลกันมากๆเลยนะฮะ และนี่ก็คือโรงแรมทุกคน สวยงามมากเลย มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้อากาศดีด้วยนะฮะ ไม่หนาวจนเกินไปนะ วันนี้ 70 ฟาเรนไฮต์นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ Bonjour.
Bonjour, comment ça va?
Ça va?
Ça va bien?
Enchanté.
<laughs>
Josh, this spot remind me of Portugal in some point,
Really?
but nicer.
So beautiful.
Beautiful. And you can see the Saint Lawrence River right there.
Bonjour. Uh-huh. Bonjour.
Beautiful. ส่วนเมืองควิเบกนะฮะ ก็เป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 รองจากมอนทรีออลนะฮะ แล้วเมืองนี้นะฮะเขาบอกว่าเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสเก่า แล้วอังกฤษเนี่ยก็พยายามที่จะหวังตีให้ได้นะฮะเขาเลยบอกว่ามันมีสงครามเนี่ยประมาณ 7 ปีเลยนะฮะเพื่อที่จะชิงเมืองควิเบกให้ไปอยู่ในภายใต้การปกครองของอังกฤษนะฮะซึ่งสุดท้ายก็ตกเป็นของอังกฤษทุกคน แต่ว่าคนที่เนี่ยก็ยังพยายามที่จะยึดภาษาฝรั่งเศสวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะฮะเก็บเอาไว้อยู่นะฮะไม่อยากจะเปลี่ยนไปเป็นของอังกฤษเลยนะฮะซึ่งคนที่นี่ก็จะพูดภาษา ฝรั่งเศสเป็นภาษาแรกนะ แต่เขาก็สวิชเป็นภาษาอังกฤษได้ ดังนั้นภาษาวัฒนธรรมอาหารที่เนี่ยก็จะมีความเป็นฝรั่งเศสผสมผสานทุกคน It's like a music spoon. โอ้ ร้านนี้หอมมากเลยทุกคน What happened, Boo? ร้านนี้แบบหอมมากๆเลย <gasps> Oh my god, so cute.
I was not expecting.
ทุกคนอาหารก็จะมีpoutine นะฮะ rib แล้วก็ เป็นแบบ simple ของเขานะฮะก็จะมีแบบ กุ้งทอดนะฮะโอเคอยู่เลยนะฮะทุกคน กรอบนอกนุ่มในมีซอสอะไรไม่รู้ด้วยครีมนะฮะ แล้วก็poutine ของเขานะฮะเขาบอกว่าแคนาดาเนี่ย poutine เนี่ยอร่อยต้องลอง แล้วร้านนี้ก็โอเคอ่ะ poutine ใช้ได้เลย นี่ poutine ทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าชีสมีแบบ เฟรนช์ฟรายนะฮะแล้วก็มีเบคอน garlicky มากเลย อร่อย Did you like the ribs? อืม Rib นะ
You want to try it?
อือหือ
Let's see. No.
Rib อร่อยอยู่ นุ่มนุ่ม
Let's see if I like.
It's okay. Let me see.
Not my favorite.
เฉยๆอะมันสาบอะเธอ แต่คือเป็ดแล้วมันต้องมีเครื่องพะโล้อะทุกคน ถ้าไม่ใช่เครื่องพะโล้ก็ไม่ใช่เป็ดอะ แต่ว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ยของเขามันเหมือนเป็น ผักดองนะทุกคนก็กินแล้วมันก็เหมือนคลายความคาวของเป็ดนะ สรุปร้านนี้นะฮะ rib กับ poutine นะฮะผ่านทุกคนอร่อย ทุกคนนี่ก็เป็นถนนคนเดินใน Old Town ควิเบกซิตี้นะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ charming มากเลยนะ เรามากันตอนเย็นแล้วนะฮะก็บรรยากาศตอนเย็นก็มีนักท่องเที่ยวประปรายทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้แบบว่าคนเยอะจนเดินไม่ได้เบียดเสียดเหมือนนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากเลย และเดินไปทุกมุมของเมืองนะฮะ น่ารักอะเออคนแคนาดาน่ารัก แล้วก็นิสัยดี แล้วก็ทุกอย่างนะฮะ ตึกรามบ้านช่องทุกมุม คือถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะฮะ และตามเมืองนะเขาก็จะมีเจ้าตัวนี้นี่คือทั่วเมืองมีเจ้าหมีทุกที่เลยจ้ะ ไม่รู้คืออะไรนะฮะ เดี๋ยวต้องไปหาดู เนี่ยทุกคนเนี่ยบรรยากาศของถนนคนเดินของตัวเมืองควิเบกทุกคนมันน่ารักมากๆเลยนะฮะบอกว่าเป็นถนนคนเดินที่เก่าแก่นะฮะ400 กว่าปีแล้วนะ เพราะว่าเมืองเนี้ยประมาณ 400 ปี และถนนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นถนนคนเดินแรก ๆ ของเมืองเลย แล้วก็ไม่อนุญาตให้รถวิ่งผ่านนะฮะให้คนมาเดินช้อปปิ้งดูของ local ของ คนพื้นเมืองท้องถิ่นแถวนี้นะฮะก็จะมีผลิตภัณฑ์มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งร้านอาหารที่วดอไปทานเมื่อกี้ก็อร่อยอร่อยอยู่ ไปละจอดขึ้นไปละ <laughs> โอเค อันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นเหมือนกับ musical spoon นะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงทุกคนมันดูแปลกตามากเลยอะ อันนี้ก็เป็นของฝากของคนแคนาดาเนาะก็พวก maple candy อะไรเงี้ยที่ทำมาจาก maple syrup อะไรเงี้ยนะฮะทุกคนซึ่งของเขาแบบดังมากๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับน้ำแบบ maple syrup นะฮะ ซึ่งมาแคนาดาเนี่ยจะต้องลองนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นต้นตำรับของ maple syrup It's popular. <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบลูกอมทุกคนทำจาก maple syrup นะฮะ อันนี้2เหรียญกว่า What is that, Boo? Tea?
Black tea, 10 for $2 only.
ว้าว
Not bad.
เนี่ยนะฮะ ผลิตภัณฑ์จาก maple syrup ทุกคน อันนี้เป็นเทียน ลองดูอันนี้เขาจะมีเทียนนะฮะกลิ่น maple syrup
Wait.
พี่จอร์ดบอกว่า maple syrup เนี่ยนะฮะทำมาจากใบเมเปิลนะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเพิ่มแล้ว ซึ่งแบบว่า healthy นะฮะ ไม่มีน้ำตาล อะไรจอร์ด